สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการมรดกมีชีวิตดาราร้องให้ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปอนทรงพลธรรมประดิษฐ์
ครับ
แชมป์ MMA War in Cage
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
6 มาพูดคุยกับเรา วันนี้พี่ปูมีน้องตรงๆมาเป็นพิธีกรร่วมค่ะ
ครับผมสวัสดีครับตรงๆนะครับผมวันนี้ก็มาทำพิธีกรร่วมกับพี่ปูด้วยนะครับมาสัมภาษณ์คุณปอนนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้คุณปอนได้แนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับผมชื่อปอนทรงพลคำประดิษฐ์นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอดีตนัก MMA ครับปัจจุบันตอนนี้ เป็นโค้ชยูยิสูนะครับอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ
เรากลับไปดูตอนของมวยของพระยาพิชัยแล้วก็ได้ทราบว่าคุณปอนให้ความสนใจกับศึกนักสู้
ครับ ครับผม
ในตอนของคุณโอ๊คที่คุณโอ๊คมาแข่งแต่คุณปอนไม่ได้สู้อยากถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยนะครับต้องบอกว่า เมื่อก่อนผมคนตัวเล็กมากๆเล็กกว่าตอนนี้อีกผอมมากๆเลยครับก่อนที่จะเล่นเวทตอนนั้นเนี่ย น้ำหนักผมอยู่ที่47กิโลครับ ผมถ้าเกิดผมต้องแบกน้ำหนัก11กิโลในตอนนั้นผมคิดว่าผมยังไม่พร้อมครับ
อืมแล้วก็ได้ทราบมาว่าคุณปอนเนี่ยได้สู้กับคุณโอ๊คด้วยใช่ไหมครับอยากพอจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ได้ครับผมก็หลังจากตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็ หลังจากรายการนักสู้นะครับก็มีรายการอีกรายการหนึ่งเรียกว่า War in the Cage ครับตอนนั้นเป็นรายการ War in the Cage ครั้งที่2ตอนนั้นทางรายการก็ปรับน้ำหนักลงมาครับเป็น
อืม
limit อยู่ที่ต่ำกว่า56กิโลและผมเองก็ทำน้ำหนักขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ49-50ได้
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าอ่ะมันแบกไม่เยอะแล้วก็เลยอยากลองลงแข่งดู จริงๆแล้วคือเรื่องจริงก็คือโดนเจ้าของรายการหลอกไปครับ เขาบอกผมว่า รายการนี้น้ำหนักรุ่นนี้เนี่ยมีคนแข่งแค่คนเดียวเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่เขาอายุเยอะแล้วไม่ค่อยเก่งมาก
อืม อืม อืม
เขาเลยบอกว่าเขาไม่มีคู่เลยเชิญผมไปแข่งด้วยหน่อย
อืม
ผมก็ลงแข่งไปตามนั้นปรากฏว่าคุณลุงคนนั้นเขาถอนตัวแล้วก็มีคนอีกประมาณ7-8คนลงแข่งหมดเลย
อืม
ผมก็ไม่เป็นไรครับไหนก็เตรียมไปลงแข่งแล้วก็เลยอ่ะลงแข่งด้วยเลยแล้วกัน
แล้วรายการวันนั้นนี่ผลการตัดสินเป็นยังไงบ้างคะ
ผมรอบแรกเลยครับก็คือเจอกับคุณโอ๊คเดชยุทธครับก็คือเป็นรองแชมป์เนอะจากรายการนักสู้นั่นแหละครับก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
สู้ไม่ได้ครับก็คือไปแพ้ที่ยก2ครับ
ค่ะ
เป็นการแข่งครั้งแรกของผมด้วยครับตื่นเต้นมากตอนนั้น
ค่ะ นี่น้องตรงมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้นะครับต้อง หลังจากที่ฟังคุณปอนพูดมาแล้วนะครับต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ทางรายการสนใจอยากจะสัมภาษณ์คุณปอนนะครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าอยากจะให้คุณปอนเนี่ยได้เล่าหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นะครับแต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มองเห็นมุมมองทัศนคติของคุณปอนนะครับที่มีต่อ การต่อสู้แล้วก็ ไม่ได้อวยวัฒนธรรมของไทยจนขึ้นหิ้งจนเกินไปนะครับผมอีกทั้งพยายามให้ลูกศิษย์แล้วก็ประชาชนที่สนใจเนี่ยขึ้นอยู่กับความเป็นจริงอีกด้วยครับ
อยากถามมุมมองของคุณปอนค่ะในเรื่องนี้
อ๋อครับผม เรื่องเกี่ยวกับ ศิลปะโบราณพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
คือผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับควรต้องมีการพัฒนา อะไรก็ตามที่หยุดพัฒนานับวันก็จะสูญสลายไปตามกาลเวลาครับ
อืม
อย่างเช่นศิลปะมวยโบราณพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแค่ฝึกเฉยๆโดยที่ไม่มีการ challenge ตัวเองไม่มีการแข่งขันสักวันหนึ่งมันก็จะเลือนหายไป
อืม
ทีนี้มวยโบราณเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างจากมวยปัจจุบันใช่ไหมครับเขาอย่างเช่น เขาบอกว่ามวยปัจจุบันเนี่ยตัดบางอย่างออกไปที่มันท่าอันตรายอย่างเช่นล้มแล้วกรรมการมาห้ามไม่ซ้ำต่อถ้าบางท่าอย่างเช่นการจับขาลากพวกนี้ในมวยเวทีปัจจุบันก็ห้ามใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามวยโบราณจะลงแข่งขันเนี่ยมันก็ควรจะเป็นกติกาที่เปิดกว้างให้เขาใช้ทักษะของมวยโบราณได้อย่างเต็มที่ MMA เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะว่ามัน ใกล้เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ใกล้เคียงกับการต่อสู้จริงที่สุดแล้ว
อืมอืม
ในสมัยยุคแรกๆของ MMA เนี่ยไม่มีกติกาเลยนะครับก็คือไม่ใส่นวมด้วยซ้ำ
อืม
จิกผมจิ้มตาเตะไปที่จุดอันตรายได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าใกล้เคียงกับการรบการสงครามจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามวยโบราณต้องการที่จะ
อืม
challenge ตัวเองหรือการแข่งขันเพื่อพัฒนาต่อยอดทักษะที่เรามีอยู่เนี่ยผมคิดว่า MMA ก็เลยเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ
ครับ
คุณปอนได้เคยดูคลิปการต่อสู้ของคุณโอ๊คและคุณโอมอินมาก่อนไหมครับ
อ่าดูครับ
ทีเนี้ยอยากจะทราบว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าการต่อสู้ในครั้งเนี้ยคือมีการ แสดงความคิดเห็นที่ต่างๆนานามากมายแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างเช่นคือทำไมคนล้มแล้วต้องซ้ำแต่ก็มีอีกหนึ่งความคิดเห็นที่แตกต่างออกมาก็คือความคิดเห็นจากดรสมพร
อืม
ครับ
ที่ได้แสดงความคิดเห็นว่าถ้าเป็นมวยโบราณจริงๆเนี่ยคือการซ้ำก็คือไม่มีผิดกฎคือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยอมแพ้จนไม่มีทางจะสู้ให้เราได้เราถึงจะชนะทีเนี้ยคุณปอนมีมุมมองมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
อยู่ที่จุดประสงค์ที่เราฝึกนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่จะติดภาพลักษณ์ของมวยไทยเวทีก็คือล้มไม่ซ้ำจนมีคำพูดติดปากว่าล้มแล้วซ้ำคือไม่ลุกผู้ชายเพราะว่าด้วยกติกาของมวยเวทีครับล้มปั๊บต้องหยุดเราไม่การตามน้ำเพื่อให้กรรมการเนี่ยให้อีกฝ่ายหนึ่งลุกขึ้นมาพร้อมสู้และสู้ต่อนั่นคือกติกาของมวยเวทีครับแต่มวยโบราณ
อืม
หรือ MMA เนี่ย มันไม่มีกติกานั้นนะครับล้มแล้วต้องสู้ต่อเพราะเราจินตนาการถึงการต่อสู้จริงๆในสงครามจริงๆหรือแม้แต่การป้องกันตัวจริงๆเมื่อเราต่อสู้กันล้มลงไปชีวิตจริงไม่มีกรรมการมาห้ามนะครับเราต้องสู้ต่อป้องกันตัวต่อให้ได้นะเราล้มอยู่จะลุกขึ้นมาอย่างปลอดภัยหรือเราจะเล่น ground game ยังไงก็ได้เพราะว่า ในชีวิตจริงไม่มีกรรมการนะครับอย่าลืมแล้วก็ถ้ามวยโบราณเขาบอกว่าเขา เกิดขึ้นในยุคสมัยสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยชัวร์อยู่แล้วครับว่าไม่มีการรอให้อีกฝ่ายลุกขึ้นแน่นอนเมื่อเราทำเขาล้มได้เราต้องรีบไปจบชีวิตเขาอีกฝ่ายแน่นอนอยู่แล้วครับในสงครามนะครับ
อืม อืม พี่ปูมีคำถามเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงค่ะว่าอย่างการสู้ในเคสเนี่ยนะคะเราจะมีกรรมการมองยังไงคะว่าตอนนี้อันตรายและถึงจุดที่เมื่อกี้เราบอกว่าคนล้มแล้วเราซ้ำได้ใช่ไหมคะแต่กรรมการเขามองยังไงว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายถึงชีวิต
ครับผม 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 ครับผมในกติกา MMA นะครับก็ ถ้าฝ่ายหนึ่งล้มลงไปนะครับคนข้างบนตามไปโจมตีซ้ำสมมติว่าเป็นการต่อยก่อนแล้วกันนะครับไปคล่อมต่อยจะดูว่าคนข้างล่างเนี่ยยังป้องกันตัวได้อยู่ไหมมีการรับหมัดปัดหมัดพยายามที่จะกอดหรือเข้าท่าอย่างอื่นอยู่ไหม
อืม อืม ค่ะ
ถ้าคนข้างล่างยังสู้ได้อยู่ เขาจะปล่อยสู้ต่อแต่ถ้าคนข้างบนลงไปตามไปซ้ำสี่ห้าหมัดคนข้างล่างรับหมัดอย่างเดียวป้องกันตัวไม่ได้เลยกรรมการก็สั่งหยุดครับ
อืมโอเค
อืม
ดูเดือดนะ
ดูเดือดมากครับแล้วก็มีคำถามสุดท้ายแล้วครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้วจริงๆคือคุณปอนอยากให้ศิลปะการต่อสู้ของไทยอะครับหรือว่าแขนงใดก็ตามที่คุณปอนกำลังศึกษาอยู่นะครับพัฒนาไปต่อไหมครับคุณปอนอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้เนี่ยถ้าศิลปะของไทยใน เป็นฉบับโบราณแล้วกันนะครับจะต้องแยกเป็น2สายครับคือ1คือสายอนุรักษ์กับ2คือสายเพื่อพัฒนาต่อ ถ้าสายอนุรักษ์ก็คือเราก็จะอนุรักษ์อันเดิมๆเอาไว้ท่าบางท่าก็คือเรียนเพื่ออนุรักษ์ตามตำรา ส่วนถ้าเป็นการเพื่อพัฒนาต่อ อาจจะไม่ค่อยถูกใจสายอนุรักษ์นะครับแต่ผมต้องบอกว่าการพัฒนาเหนือกว่าเสมอ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็น ของโบราณเกินไปถ้าเรานำมาใช้ในการแข่งขันปัจจุบันบางอย่างอาจจะไม่เหมาะอีกต่อไป
อืม
อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาต่อยอดเพื่อไปต่อซึ่งไอ้ผมต้องถึงบอกต้องแยกว่าเราฝึกเพื่ออนุรักษ์ก็คือรักษาแบบเดิมๆเอาไว้หรือเพื่อพัฒนาต่อ
อืม
มันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาของโบราณทั้งดุ้นมาใช้ในการแข่งขันปัจจุบันเพราะว่ามวยปัจจุบันเนี่ยพัฒนาไปไกลมากอย่างเช่นมวยไทยเวทีปัจจุบันนะครับผมต้องบอกเลยว่ายกปัจจุบันเนี่ยก็เก่งกว่ามวยปัจจุบันมวยในยุคก่อน
อืม
อย่างเทียบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอามวยโบราณทั้งดุ้นไปสู้กับมวยปัจจุบันต้องมีการพัฒนาต่อยอดเรียนรู้อาจจะต้องรับ
อืม อืม
วัฒนธรรมของศิลปะอื่นอาจจะรับหมัดของมวยสากลมาปรับเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาต่อยอดของวิชาเราต่อไป
อืม ยังเคยได้ยินบราซิเลียนยิวยิสูก็เอา
ใช่ครับ
มาประยุกต์ได้ใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดว่าต้องการจะแข่งใน MMA เนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงในการต่อสู้ท่านอนไม่ได้เพราะฉะนั้นบราซิเลียนยูยิสูคือ หนึ่งในวิชาบังคับที่นัก MMA ต้องฝึกครับผม
อืม
เพราะว่า ในเรื่องของการ ground game การ submission การสู้ท่านอนเนี่ย บราซิเลียนยูยิสูพัฒนาไปไกลที่สุดแล้วครับก็คือพัฒนาเหนือกว่าวิชาอื่นๆไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะแข่ง MMA หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ทุกคนจะต้องฝึกบราซิเลียนยูยิสูครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้ได้รับความรู้จากคุณปอนมากเลยนะคะน้องตรงๆแต่เสียดายเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็วันนี้พี่ปูอยากจะให้คุณปอนได้ฝาก
อะไรนิด
อ๋อ
กิจการหรือว่าอะไรของคุณปอนด้วยค่ะ
ครับผม ก็คือปัจจุบันตอนนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับผมย้ายไปกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสงขลาครับก็เปิดยิม บราซิเลียนยูยิสูเล็กๆนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาและอำเภอหาดใหญ่ครับผมชื่อสงขลาคอมแบทยิมครับแล้วก็เปิดเป็นชมรมยูยิสูของจังหวัดด้วยทำนักกีฬาแข่งทั้งระดับ จังหวัดแล้วก็ระดับนานาชาติก็ถ้าเกิดว่าใครแวะเวียนมาสงขลาหรือหาดใหญ่นะครับก็แนะนำว่าลองฝึกกันได้ครับผมยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณปอนเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติกับรายการมรดกมีชีวิตดาราร้องให้ วันนี้เราขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการทั้งหลายด้วยค่ะ
ครับขอขอบคุณคุณอวินาอุปทยาคุณอมรรัตน์สุรัตนวานิช IT Solution และ MK Suki ครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนตรงๆคุณปูและคุณปอนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สไตล์การชกฟรีสไตล์ นักสู้ ภาคภูมิครับ ทีมคาราเต้ฟรีสไตล์ครับ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ สไตล์การชกคาราเต้ครับ นักสู้โอดิน ครับขอเวลานอกนะครับ รู้สึกกระจับหลุดหรือเปล่าครับเดี๋ยวช่วยเช็คดีครับ ครับเทรนเนอร์พี่เลี้ยง train กันเป็นยกใหญ่นะครับงานนี้
พี่เลี้ยงก็ต้องแก้เกมนะครับ
ครับผม ผู้ชนะแดง ครับขอเสียงปรบมือให้ครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ภาคภูมิจากทีมสุรินทร์ไฟนะครับ
โอ้โห ครับผมขออีกมุมนะครับนะถ่ายรูปสวยงามกันไว้ ภาคภูมิครับจากสุรินทร์นะครับ